พลพรรคนักปรุง พลัส
เค้กแครอทนะครับเราก็ต้องเริ่มจากการขูดแครอทให้เป็นฝอยๆแบบนี้นะครับสูตรนี้เราใช้แครอทอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบกรัมครับส่วนพิมพ์นะครับเราจะใช้พิมพ์ที่ขนาดแปดคูณแปดนิ้วสำหรับสูตรนี้นะครับอบเสร็จยกออกจากถาดง่ายๆพลใช้ฟลอยด์รองตัวถาดครับแต่ส่วนประกอบที่สำคัญที่เราจะต้องให้ความสำคัญนะครับนั่นก็คือตัวแป้งเค้กนั่นเองและสำหรับแป้งเค้กที่พลเลือกใช้นะครับเป็นแป้งเค้กตาระฆังถุงสีม่วงครับความพิเศษของเขานะครับก็คือว่าเขาผลิตจากข้าวสาลีเกรดพิเศษนะครับแล้วก็ใช้เทคนิคเฉพาะตัวทำให้ได้แป้งเค้กที่มีคุณภาพไม่เหมือนแป้งเค้กชนิดอื่นๆนะครับแป้งเค้กตัวนี้นะครับมีลักษณะที่เนื้อละเอียดแล้วก็มีค่าโปรตีนต่ำครับเวลาที่เราทำเค้กเนี่ยนะครับถ้าเราใช้แป้งที่มีโปรตีนสูงเนี่ยจะทำให้เค้กของเราเนี่ยเป็นไตครับแล้วก็ไม่มีลักษณะเบานุ่มแบบที่เค้กควรจะเป็นนะครับซึ่งแป้งเค้กตาระฆังเนี่ยเหมาะกับการทำแครอทเค้กมากครับจะทำให้ได้เนื้อแครอทเค้กที่มีความนุ่มฉ่ำครับเก็บแช่ตู้เย็นก็ทานแล้วไม่แห้งครับผมเราจะใช้แป้งนะครับทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบห้ากรัมครับเดี๋ยวพลจะตวงออกมาแล้วก็ผสมกับส่วนประกอบของแห้งอื่นๆเลยครับน้ำมันรำข้าวน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายไข่ไก่กลิ่นวานิลาหนึ่งช้อนชานะครับคนส่วนผสมให้เข้ากันครับเราก็จะร่อนส่วนประกอบของแห้งตามลงไปครับเปลี่ยนมาใช้พายางนะครับคนให้เข้ากันดีครับตามด้วยส่วนผสมแครอทที่เราเตรียมไว้ลูกเกดถั่ววอลนัทครับคนให้ส่วนผสมกระจายทั่วดีครับถ่ายส่วนผสมลงในถาดอบเกลี่ยส่วนผสมให้ทั่วถาดดีนะครับอบเป็นเวลา ยี่สิบห้า นาทีครับกลิ่นของเค้กแครอทของพลวันนี้หอมมากทีเดียวครับเดี๋ยวเราจะพักให้เขาเย็นลงที่อุณหภูมิห้องครับเค้กของเราเย็นดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาออกจากพิมพ์นะครับหลังจากนั้นก็จะหั่นเป็นชิ้นตามความต้องการเลยเดี๋ยววันนี้พลจะหั่นเป็นเก้าชิ้นนะครับพอหั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาตีหน้าครีมครีมชีสกันครับพอนุ่มดีแล้วใส่วิปครีมลงไปทีละครึ่งครับพอเข้ากันเนียนเข้ากันดีแล้วใส่วิปครีมที่เหลือตามลงไปครับสูตรนี้อยากให้ลองทำกันดูนะครับด้านบนเนี่ยวิปครีมครีมชีสจะเบานุ่มมากส่วนตัวเค้กเนี่ยครับก็เนื้อนุ่มฉ่ำต่อให้เก็บในตู้เย็นก็ยังไม่แห้งนะครับเพราะว่าเราใช้แป้งที่มีค่าโปรตีนต่ำอย่างแป้งเค้กตาระฆังตัวนี้นะครับสองสีม่วงลองทำกันดูนะครับหาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ